บาท
เดี๋ยวเรารอรอบต่อไป
ครับ ขณะนี้ศรัทธาสาธุชนเมื่อเดินทางขึ้นมาแล้ว จากจุดต่างๆนะครับบางท่านบางคนขึ้นมายังหัวบันได สู่ลานพระพุทธบาทยังไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นตรงไหน ขอเรียนท่านทั้งหลายว่าบางท่านยังเหลียวซ้ายแลขวาเอ๊ะเราจะเริ่มต้นกองบุญและรับเครื่องสักการะบูชาชุดแรกตรงไหน
อิมัง พุทธปาตัง สัจจะ คาละเวนะ วันทานะ
ครับเขียนเองได้เลยนะเขียนชื่อไว้เขียน
นะมามิหัง
เขียนมา
ทุติยัมปิ
1,000 บาทเดี๋ยวได้รับของที่ระลึกชุดพิเศษนะหลวงปู่เอาไว้ตั้งหน้ารถให้เลยจ้ะ
อิมัง พุทธปาตัง สัจจะ มาก่อนเข้ามานั่งเลยครับเข้ามานั่งเลยนั่งต่อกันเลย
นู่นนี่ดีกว่าวิวนี้ดีกว่า
อาที่ยืนนะขอพอแล้วขึ้นมาเลยลูกขึ้นมา
พี่
ขอพอแล้วขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย
ถ่ายข้างบนใช่ไหม จะให้เห็นเขาข้างล่าง
อืม
อีกนิดนึงนิดนึงไปอีก
ไปชมวิว
จะเห็นได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับสำหรับบรรดาสาธุชนบางท่านบางคนนะครับเพราะว่าเส้นทางการแสวงบุญนั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะ มาราธอนพอสมควรเลยทีเดียวแหละครับทั้งลงเนินลงเนิน
มาหันมา
ทั้ง
ทางนี้
ลื่นก็ลื่นนะครับ
ทางนี้
ทั้งรากไม้ทั้งก้อนหิน นะครับถ้าท่าน เดินแบบขาดสติแน่นอนที่สุดครับ ท่านต้องหกล้มอย่างแน่นอนหรือไม่ก็ติดรากไม้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังครับนี่คือเส้นทางบุญที่แสนหฤโหด
ไปตามหาเมียเมียอยู่ไหน ใช่เหรอ เฮ้ยถ้าลงก็ต้องส่วนเราดิ
แต่ว่าต้องขอชื่นชมและก็ต้องขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความพยายามของเราท่านทั้งหลายนะครับที่ได้เดินทางมาถึงจุดนี้ เป็นที่สำเร็จนะครับและท่านเองก็เป็นผู้พิชิตสุดเขตแดนบนสุดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ดังนั้นสาธุชนท่านใดที่มีความประสงค์นะครับอยากจะได้ตรายันไว้เป็นที่ระลึกตัดไปได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นผ้ายัน ที่ บ่งบอกถึงลักษณะว่าเป็นเขตที่ห้ามผ่านและป้องกันพยันตรายจากสิงสารสัตว์นั่นเองนะครับ
ไหน
อ้าวพวกเธอไปไหนกันมา
ขอสัมภาษณ์หนะครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรค่ะสบายดี
ได้แต่ตาได้ได้
Yut เขียนยังอ่ะ สุดยังเนี่ยไม่อะ
ถ้าจะเอาภาพนิ่งก็ยืนถ่ายสัก2-3 วิแล้วผมก็ไปแคป
สำหรับท่านใดที่จะบูชาผ้าแดงครับที่จะขึ้นนะครับเดินเลี้ยวขวาขึ้นไปเพราะว่าจุดบริการผ้าแดงนั้นอยู่ที่เต็นท์นะครับอยู่ด้านซ้ายมือของที่ไปนะครับจุดบริการผ้าแดงครับเปลี่ยนเต็นท์นะครับ
ไป
ใครที่จะบูชาผ้าแดงที่จะขึ้นนะครับบริเวณเข้าไปบูชาได้เลย
ไปเอาซองอะไร
ส่วนท่านใดที่อยากจะถวายสังฆทานนะครับก่อนที่จะกลับไปกระเป๋าไปที่เราจะกดให้กับวัตถุของเรา มันเริ่มเบาลงแล้ว ครับเข้าไปได้ตามประธานได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่จะขึ้นเป็นคุณไปแล้วให้นำผ้าของเรานะครับไปสู่ยังณจุดอธิษฐานจิตนั่นคือนำผ้าของเรานะครับไปอธิษฐานจิตบูชาพระประจำวันเกิดท่านเกิดณวันอะไรนำผ้าของท่านครับไปกับองค์พระประจำวันเกิดวันนั้นครับ หลังจากที่อธิษฐานจิตไปแล้วก็ผูกบริเวณ
เทวดาอ่านหมดไม่ขอยาวขนาดนี้ เทวดาอ่านหมดไม่ขอยาวเลย
ต้องเก่งต้องคนเดียวเทวดาน่าจะรู้
เทวดาให้เลย
เป็นที่ระลึกเป็นบัตรกระเป๋าครับเพราะว่าเราได้เดิน
เราไปสู้กันอีกสองเนินเนินข้างหน้านี่กับไอ้เนินตรงนั้น
สองเนินที่ไหนไปถึงล่าง
ไม่พี่มันลงไงมันขึ้นแค่สองเนินไง เราขึ้นมาเยอะ
แค่น้ำพักแล้วนอนพัก
เล่นน้ำตกนะเดินไปนิดเดียวเองน้ำตก
ไปต่อไปนั่นเหรอเป็นที่เลยพี่
ภูมิมาน
ไปเนินนางพญา
สวยอยู่ไปหากินข้าวอะไร
ลงไปกินข้าวหน้าเป็ดก่อนไหม
น้ำเป็ดอยู่ไหน
ข้างล่าง
ตรงเนี้ยเหรออ๋อได้หมดอยู่นี่ก็น่าจะมีซีฟู้ดอยู่นะมีอยู่
กินที่ตรงนี้
เรามันชอบลำบากนะ
กินตีหนึ่งนั่งกินอยู่
นั่งกินสบายใจผิด
บอกว่ามีเขียนแล้วรีบเขียนรีบปลูก
ลืมบอกว่า
นี่เหรอน้ำเหรอ
ไม่พี่เดินขึ้น
สองคอเลย
เดี๋ยวมาละ
เราต้องกลับไปนอนทั้งหนึ่งตื่นก่อน
เข้าเต็นท์เลย เปิดประตูเต็นท์ให้ครบประตูนะเขาลงจอดอ่ะ
เสือปูนอนนั่นเลย
แขกร้านใหญ่ เอาเบาะลงมานอนอยู่ร้านใหญ่ ไปวิ่งลงก็เกินไปก็ควร
แม่จิบน้ำไหมเติมพลังไม่เป็นลงไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าขึ้นอ่ะมันใช้พลังเยอะ แซงได้นะคะ สาวแซงไปเลยคนแก่ค่อยๆเดิน
ไป
ว่าคุณจะวิ่งลงไม่ได้นะ
วิ่งลงมานี่เบ็ดโบลิ่งเลยนะพี่เนี่ย
แม่ลงอ่ะปล่อยนอนอย่างเงี้ยตื่นมาลง
โอ้ยพี่เป็ดดูนี่นี่
ฮะ
แป้งเต็มตัวแป้งเต็มต้นเลย
แม่หายใจออกนะแม่บอกพากูเต็มตัวเลย
มีถึงเข้าจมูกมาแล้ว
แข็งแรงมากเลยป้า
ตัวเล็กไง
ดูเขาเดินคล่องแคล่วมากเลย มาถึงกัน
ถ้าดูดีๆมันจะมี0 ถึง 9หมดเลย
ใช่ใช่ตั้งแต่0 ถึง 9มีครบ
ไม่ไหวจะเพื่อหลายตัวจัด พี่เป้จุด turn เกียร์ ยุดนะลูกป่ะยุดมีป้ายนี่อยู่ป้ายจุด turn เกียร์เนี่ย นี่จุด turn เกียร์เนี่ย ได้แล้วได้แล้ว คุณไม่มาเนี่ยไม่ได้รูปนะ
เดินเกียร์แล้วนะกลับขายัง
จุด turn เกียร์ว่ะสภาพเกียร์หนึ่งหัก ลูกก็เยอะแล้วนะเนี่ย
ลากจะแตก
ร้องเพลงกัน
ระวังเด้อ
ปิดไหม
เออปิดครับพี่เริ่มเมื่อยแล้ว
พุทธปาทัง สัจจะ คาระเวนะ วันดามะ นะมามิหัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา แด่รอยพระพุทธบาท ขององค์พระศาสดา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชฌกูฏ
ตรงไหนนะครับบนยอดเขาคิชฌกูฏด้วยคณะสงฆ์นะครับ
จังหวัดจันทบุรี
ช่วยเจ้าที่
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะครับ ขอความร่วมมือนะครับกับทุกๆท่านนะครับ
เป็นเศรษฐี
ทางที่กองอำนวยการนะครับจุดเริ่มต้นนะก่อนเข้าไป
ไม่มีเงินทอง เงินทองไหลมาเทมา
ข้างในลานพระบาทนะครับยังไม่ได้แผ่นทอง
เป็น สายน้ำแม่น้ำคงคา
นะมาบอกโฆษกนะครับจุดกองอำนวยการได้เลย
ไหลมาไม่ขาดสาย
นะฮะหน่วยก็พักนะครับหลายๆท่านก็เพิ่งมาถึง
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
แล้วก็ขอต้อนรับนะครับ
ตกทุกข์ตกโศก
พี่น้องจาก ชาวกัมพูชานะครับสปป.ลาวและชาวเมียนมานะครับทั้ง3ประเทศเนาะให้การต้อนรับด้วย
หมดโรคหมดภัย เงินทองไม่มี
นอกจากชาวไทยแล้วนะครับชาวต่างชาตินะเขาก็เดินทางขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ
ตลอดกาลนานเทอญ ต่อไปนี้ก็มาอธิษฐานขอพร
ประเทศเพื่อนบ้านนะที่ผมบอกสักครู่แล้วก็ยังมีทางยุโรปนะครับเป็นบางประเทศนะครับก็เดินทางมานะครับก็ขอต้อนรับนะครับทุกท่าน แผ่นทองอยู่ที่จุดกองอำนวยการนะครับข้างหน้าลานพระบาทตอนนี้ครบนะครับครบแน่นอน ทุกท่านตอนเดินขึ้นมานะครับระหว่างที่เราเดินขึ้นจะได้ยินเสียงนะครับจากกองอำนวยการทางด้านบนด้วย นะครับก็ฟังเสียงเนาะโฆษกนะครับทางด้านบนก็ประชาสัมพันธ์ แนวทางเนี้ยตรงไหนบ้างนะครับโดยเฉพาะแผ่นทองนะฮะขอต้อนรับนะครับจากพี่น้องชาว
อธิษฐานเสร็จแล้วกราบพระพุทธบาท